กลับมาช่วงที่ สอง ของรายการครับ มาอัปเดตข่าวสารสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตร เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับต้องปรับตัวให้ตรงต่อความต้องการของตลาดนั่นเอง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยเนื่องในโอกาสที่กรมพัฒนาที่ดินครบรอบ ห้าสิบเจ็ด ปี การสถาปนากรมพัฒนาที่ดินในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมว่าภารกิจหลักของกรมพัฒนาที่ดินคือการให้ความรู้ความเข้าใจและพัฒนาปรับปรุงคุณภาพดินให้แก่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศรวมถึงภารกิจการดูแลแหล่งน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กอย่างเช่นบ่อจิ๋วซึ่งกรมพัฒนาที่ดินมีเจ้าหน้าที่อยู่ทุกจังหวัดที่พร้อมดูแลเรื่องดินให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยในวาระก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบแปด ตนเองได้มอบนโยบายผ่านท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินว่าเนื่องจากภารกิจของกรมพัฒนาที่ดินมีขอบเขตจำกัดจากการติดพรบเรื่องการถ่ายโอนไปสู่ท้องถิ่นดังนั้นที่เคยดูแลแหล่งน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางณเวลานี้กรมพัฒนาที่ดินต้องถ่ายโอนให้ส่วนท้องถิ่นเพราะฉะนั้นภารกิจจะลดลงแต่ว่าในขอบเขตการทำงานจะไปเพิ่มในเรื่องของการเพิ่มคุณภาพดินโดยเน้นเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งถือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลในเวลานี้ดังนั้นในปีที่ ห้าสิบแปด ที่จะมาถึงจะเน้นเรื่องเกษตรอินทรีย์เป็นหลักและอาจจะมีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเรื่องการทำปุ๋ยสั่งตัดซึ่งจะเป็นการลดต้นทุนการผลิตให้แก่พี่น้องเกษตรกร
ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องนะครับพัฒนาที่ดินในแต่ละจังหวัดว่าภารกิจนะครับในครอบครัวของกรมพัฒนาที่ดินของเราถือว่าเป็นภารกิจสำคัญนะครับ เราจงภาคภูมิใจว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านเป็นบิดานะครับแห่งวิทยาศาสตร์เรื่องของดิน เป็นนักวิทยาศาสตร์ดินหนึ่งเดียวนะครับในในในโลก ดังนั้นกรมพัฒนาที่ดินถือว่าเป็นกรมสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบท่านนะครับให้ความสนพระทัยในเรื่องเหล่านี้ดังนั้นภารกิจที่เราจะต้องทำเราต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าเราได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพดินนะครับรักษาดินนะครับตามที่นโยบายที่ผมได้มอบไปนะครับ
นายประภัสร์ โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมแผนการดำเนินงานโครงการจัดทำแปลงเรียนรู้นาข้าวด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่อติดตามผลการดำเนินงานในการจัดทำแปลงเรียนรู้นาข้าวด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะของแต่ละหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้เป็นไปตามกระบวนการและระยะเวลาที่กำหนดซึ่งจะจัดขึ้นบริเวณแปลงนาขนาด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไร่ในอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีโดยการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมร่วมกันระหว่างหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และภาคเอกชนเพื่อปรับแผนและกลยุทธ์ในการทำนาให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีอัจฉริยะ ดังนั้นจึงต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องมือหรือเมล็ดพันธุ์ รวมถึงกระบวนการทำนา โดยคำนึงว่าจะต้องทำอย่างไรให้สามารถลดต้นทุนให้กับเกษตรกรได้เป็นหลัก มีนโยบายให้ดำเนินการโครงการดังกล่าวให้สำเร็จ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเข้ามาศึกษาดูงาน หวังจะให้เกษตรกรสามารถนำเทคโนโลยีการเกษตรอัจฉริยะกลับไปปรับใช้ จนสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ ดังนั้นกรมการข้าวและหน่วยงานทุกภาคส่วน จึงบูรณาการการทำงานให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้
ดังนั้นวันนี้เราต้องคิดร่วมกันหมดทุกภาคส่วน ทั้งเครื่องมือทั้งเมล็ดพันธุ์ รวมทั้งวิธีการทำนา จะทำไงลดต้นทุนให้เกษตรกร วันนี้เราคำนวณแล้วนะฮะที่ชาวนาทำอยู่ในภาคกลางเวลาเนี้ยเป็นข้าวนาดำประมาณ หกพัน เนี่ย วันนี้เราคิดแล้วไม่เกิน สี่พัน ในการที่ จะทำแบบอัจฉริยะเทคโนโลยีอัจฉริยะเนี่ย แล้วก็จะได้ผลผลิต มากกว่าเดิม ซึ่งตรงนี้แหละเป็นการลดต้นทุนด้วย และเพิ่มผลผลิตด้วยตามนโยบายของรัฐบาล ดังนั้นถ้าวันนี้การประชุมวันนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เราก็จะเอาเทคโนโลยีต่างๆ ความรู้ต่างๆที่เป็นสมัยใหม่ร่วมกับ ดาวเทียมนะฮะ มาใช้ทุกอย่างเนี่ยมีเซ็นเซอร์อย่างนี้ให้เกษตรกรละ จะรู้เลยว่าใช้น้ำเคยใช้น้ำ หนึ่งพันสองร้อย คิวเนี่ยต่อไปนี้อาจจะใช้ไม่ถึงห้าร้อยคิว
ในช่วงถัดไปอย่าพลาดนะครับ เรามีเทคนิคดีๆ ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรอีกเพียบเลย ติดตามได้ในช่วงถัดไปครับ